แม่กิ่งพาทองก้อนมาทำหมันค่ะ มาทำหมันตั้งแต่เมื่อวานนี้พอดีคุณหมอทำช่วงเย็นก็เลยให้น้องค้างที่โรงพยาบาลคืนหนึ่ง วันนี้แม่กิ่งก็เลยมารับน้องกลับบ้าน นะลูกนะ ทองก้อนแข็งแรงดี คุณหมอบอกขี้อ้อนด้วย ทองก้อนกลับบ้านเรานะลูกนะ คนเก่งอ่ะ นะ นะ นะพี่ทองก้อนกลับบ้านเรานะลูกนะ น้องๆรออยู่ ก่อนแม่มาน้องๆเล่นกันคึกคักคึกคักคึกโคมเลยลูก นะ คนเก่งของแม่ แข็งแรงแข็งแรง เนี่ยค่ะ ไปเดี๋ยวกลับบ้านเรากลับบ้านเราลูกกลับบ้านเรา มาแล้วลูกมาแล้วพี่ทองก้อนมาแล้วลูกมาแล้ว เป็นภาพที่อบอุ่นค่ะ มา พี่ทองก้อนไปทำหมันมา ห่างบ้านวันหนึ่ง ไม่เอาไม่เข้าลูก เด็กๆกลุ่ม มาพี่ทองก้อนมาลูกมา มานี่เร็วเนี่ยดูสิน้องๆลุมกันใหญ่เลย จะไปไหนพี่ทองก้อนจะไปไหนลูก อ้าวอ้าวอ้าวใครอยู่ตรงโน้นอ่ะลงมาลงมาแม่ให้ดูทองสร้อย ทองสร้อยปีน ได้ยินเสียงแม่เลยรีบลงมาอ่ะลงมาลูกลงมา ลงมาภาพเบื้องหลังค่ะ อุ้ยมาให้กำลังใจพี่ทองก้อนกันเหรอลูก มาให้กำลังใจพี่ทองก้อนแต่พี่ทองก้อนห่างบ้านวันหนึ่งขอสำรวจบ้านก่อน คิดถึงบ้านมากมายเลยแม่ ถึงบ้านเรามากมายเลยนะลูกนะ แต่แม่ค่อยใส่คอลล่าให้ทองก้อนนะลูกนะให้ทองก้อนทำใจหน่อยนะลูกนะไปสำรวจบ้านเราก่อน บ้านมากมายเลยครับแม่ครับ หนุ่มน้อยของเรา มาลูกมา ดูซิดูน้องๆสิเนี่ย ส่วนคนนี้ก็ไม่ห่างแม่เลยนอนหลับ หลับซุกอกแม่ ลูกแม่ทองมานี่จริงๆเลยค่ะ แม่ ตั้งแต่เล็กยันโตก็จะเป็นอย่างนี้ดูเขาหลับนะคะ หลับซุกอกแม่ เป็นความรักของแม่ลูกที่ผูกพันกันมากของลูกแม่ทองมา ลูกเขาทั้งสามคนได้รับความรักความอบอุ่นจากแม่เขามากมายเลยค่ะ แม่ทองมาเขาก็ให้ลูกเขา ได้ความรักไม่ว่าจะโตแค่ไหน เขาก็ยังปฏิบัติกับลูกเขาแบบนี้ตลอดค่ะ ทั้งกินนมทั้งซุกอกทั้งแต่งตัวให้ลูก แม่ทองเพิ่มทำให้ลูกแบบนี้บ้างสิลูกฮะ แม่ไม่ค่อยเห็นทองเพิ่มทำให้ลูกแบบนี้เลยนะลูกนะ เนี่ยค่ะ ความน่ารักของแม่ลูกเขา ความน่ารักของแม่ลูกที่มีให้กันนะลูกนะ อ๋อทองหยอดให้กำลังใจพี่ทองก้อนนะลูก ทองหยอดให้กำลังใจพี่ทองก้อน พี่ทองก้อนของเราแข็งแรงดีค่ะ เดี๋ยวทองก้อนเสร็จก็เป็นทองหยอดนะลูกเดี๋ยวให้พี่ทองก้อนหายก่อนนะแม่ถึงจะเอาทองหยอดไปทำนะลูกนะ ตอนนี้ค่าทำหมันก็แพงมากมายเลยค่ะ แพงจากเดิมขึ้นเยอะมากเลย
There's nowhere else to go. All I do
แต่ละตัวแต่ละตัวตัวผู้ตัวเมีย
can make it more than I could bear. Giving up
แต่ละตัวแพงจากเดิมขึ้นมาตัวละประมาณ500ค่ะ จากเดิมตัวผู้ทำหมันอยู่ที่ 1,300 ตอนนี้ขึ้นมา 1,800 ตัวเมียจาก 1,700 ตอนนี้ขึ้นมาประมาณ 2,500 ตัวผู้เนี่ย 1,800 นี่ไม่รวมคอลล่าค่ะ ถ้าคอลล่าก็จะประมาณ 1,800 กว่าบาท อันนี้คือโรงพยาบาลที่แม่กิ่งทำประจำค่ะ ที่ลูกๆแม่กิ่งทุกตัวก็จะทำโรงพยาบาลนี้ แม่กิ่งก็เชื่อมั่นกับโรงพยาบาลนี้แล้วก็คุณหมอแม่กิ่งก็เลยพาลูกๆทำกับที่นี่ ถึงจะแพงขึ้นแต่เราก็ต้องทำนะลูกนะ เพื่อความปลอดภัยของลูกๆค่ะ เราก็ต้องยอมเสีย ในเมื่อเราเชื่อมั่นในคุณหมอที่เรารักษา
Always near. There's nowhere I could be. All I need
ทองก้อนขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญที่เมตตานะครับนะลูกนะ แม่กิ่งก็เอาเงินที่ผู้ใหญ่ใจบุญเมตตาที่ ฉีดวัคซีนของเด็กๆค่ะมันมีพอเหลือแม่กิ่งก็เลยเอามาทำหมันให้กับทองก้อนกับทองหยอด แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่เมตตาพวกเรามานะคะ ก็เหลือพอดีค่ะพอดีที่จะทำหมันให้พวกเขา ตอนแรกกะว่า อาจจะมีเหลือนิดหน่อยไว้ซื้อขนมไปซื้ออาหารให้เด็กๆแต่ก็พอราคาขึ้น ก็คงไม่เหลือแล้วอะค่ะคงหมดเลย แม่กิ่งก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาพวกเรามานะคะ ขอให้ทุกท่านที่เมตตามามีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ คิดทำสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง และมีสุขภาพที่แข็งแรงทุกๆท่านเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
Breathe again. I dive into your love so I could feel
เอ๊ะเก่งเหลือเกิน เด็กคนนี้ เก่งกับแม่ทองเพิ่มเหลือเกิน
my name.
เก่งมากเก่งไม้ลูกๆบ้านนี้
You give me strength to carry on, pull me into you. You give my life again. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew.